ตอนนี้ก็จะเกี่ยวกับการตั้งค่าการแสดงผลในแปลนของบันได มาดูกันว่าเราจะตั้งค่ากันยังไงนะ ก็เริ่มต้นโดยการคลิกที่บันไดที่เราจะตั้งค่าการแสดงผลนี้ กด shortcut Ctrl T หรือเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ก็ได้ การตั้งค่าการแสดงผลบันไดจะอยู่ที่หัวข้อใหญ่ for plan display แล้วให้เรามาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะให้บันไดที่เราสร้างนี้โชว์ที่ชั้นไหนบ้าง ซึ่งโดยทั่วๆไปผมจะเลือกที่ Home and One Story Up คือโชว์ที่ชั้นที่เราสร้างบันไดกลับขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น และตรง Layout On เนี่ยก็คือกำหนดว่าการแสดงผลในแปลนของแต่ละชั้นนั้นให้แสดงผลรูปแบบไหน ตัวล่างนี่คือชั้นที่มันอยู่นะครับ ก็จะมีการแสดงผลหลายรูปแบบด้วยกัน ผมจะให้ดูไปทีละรูปแบบนะ เมื่อตั้งค่าแล้วเราก็ดู Preview ด้านข้างนะครับ เริ่มแรกโปรแกรมมันจะตั้งมาให้ Visible Hidden ก็คือถึงตรงที่เป็น break line ตรงนี้มันจะเป็นเส้นทึบนะ แต่หลังเส้น break line เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเส้นประ มาดูรูปแบบที่ 2 กันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันไม่มีเส้น break line อะไรทั้งสิ้นเลย รูปแบบที่ 3 ก็คือ พอถึงตรงเส้น break line แล้วก็จะหยุดแค่นี้นะ หลังเส้น break line จะไม่มีการแสดงผลใดๆทั้งสิ้น ตัวที่ 4 ก็คือ จะโชว์แต่เฉพาะตรงส่วนที่อยู่หลังเส้น break line เป็นต้นไปนะ ตัวที่ 5 no break mark hidden ก็คือจะโชว์เป็นเส้นประทั้งหมดเลย ตัวที่ 6 7 ก็จะเหมือนกันนะ คือเป็นเส้นประเหมือนกัน แต่จะโชว์ตรงส่วนที่อยู่ด้านหลัง break line ถัดมาก็จะเป็นเส้นประเช่นเดียวกัน แต่จะถึงตรงบริเวณ break line นะ ตัวถัดมาก็คือจะโชว์เป็นเส้นทึบทั้งหมด แต่ยังคงแสดง break line อยู่ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ ตั้งแต่ขั้นแรกจนถึง break line เนี่ยจะเป็นเส้นประ ขณะที่หลังเส้น break line เป็นต้นไปจะเป็นเส้นทึบนะ ซึ่งโดยทั่วๆไปผมจะตั้งค่าเป็นรูปแบบแรกที่โปรแกรมมันให้มาแหละ คือขั้นแรกจนถึงเส้น break line เนี่ยจะเป็นเส้นทึบ และหลังเส้น break line เนี่ยก็จะเป็นเส้นประ หรืออีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมกันก็คือเป็นลักษณะนี้คือขั้นแรกจนถึง break line เนี่ยจะเป็นเส้นทึบ และหลัง break line เนี่ยก็จะไม่โชว์แปลนบันไดนะ ผมก็ขอเลือกเป็นรูปแบบแรกแล้วกัน ส่วน above relevant story เนี่ยก็คือการแสดงผลในชั้นบน เราจะให้แสดงผลเป็นยังไง รูปแบบมันก็จะเหมือนกับที่ผมอธิบายไปตะกี้แหละ ก็ไปลองย้อนดูนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปผมก็จะตั้งค่าเป็นลักษณะนี้นะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของรูปแบบการแสดงผลในแปลนบันไดเนี่ยเราอยากให้เป็นแบบไหน เราอาจจะสังเกตแบบนี้ได้นะ ผมคลิกที่ drop down ตรงนี้นะ เราจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์อยู่ด้านหน้าคำอธิบายยาวๆพวกนี้นะครับ มันก็จะมีรูปแบบคร่าวๆให้เราสังเกตนะ อย่างเช่นอันแรกนี้เราจะเห็นว่าก่อนถึง break line เนี่ยมันก็จะเป็นทึบหลัง break line เนี่ยจะเป็นเส้นประ ส่วนอันที่2เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าโชว์บันไดทุกขั้นเลยและเป็นเส้นทึบนะ และอันอื่นๆก็จะโชว์เป็นลักษณะตามที่มันจะแสดงผลนะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้มันก็จะโชว์เป็นขั้นบันไดทุกขั้น แต่ว่าเป็นเส้นประลองเลือกดูนะ นี่เห็นไหมครับ ดูตรง Preview มันก็จะเป็นตามลักษณะตามที่ผมอธิบายเลย ผมลองกดโอเคให้ดูก่อนละกัน นี่ครับ มันก็จะโชว์ตามที่เราได้เลือกกันตะกี้เลยนะ คือโชว์บันไดทุกขั้น แต่โชว์เป็นเส้นประนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตแบบคร่าวๆนะครับ ว่าเวลาเราจะเลือกให้แสดงผลนั้น เราจะเลือกแบบไหนดีนะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเลือกเพื่อ preview ดูก่อน ผมก็ขอเลือกเป็นแบบแรกเหมือนเดิมแหละ อันนี้ก็คือการตั้งค่าการแสดงผลบันไดในแปลนแบบเบื้องต้นนะ ยังมีการตั้งค่าย่อยๆอีกทั้งหมด 6 หัวข้อด้วยกันก็คือ 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้นะ เราก็จะมาเริ่มดูตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ก็คือหัวข้อ Grid and Structure Grid and Structure เนี่ยก็คือการตั้งค่าการแสดงผลในแปลนแบบทั่วๆไปนะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบโดยการคลิกตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่โปรแกรมตั้งให้มา ซึ่งผมขอบอกก่อนว่าโดยปกติที่ผมจะโชว์นั้น ผมเลือกเป็นรูปแบบแรกนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีความละเอียดที่น้อยลง เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ อันนี้คือแบบแรกที่โปรแกรมตั้งมาให้เรานะครับ แล้วดูผลลัพธ์นะ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณขั้นบันไดมันก็จะมีเส้นประที่แสดงแนวจมูกบันไดนะ ขณะที่รูปแบบแรกนั้นก็จะแสดงแต่เฉพาะตัวขั้นบันไดเพียวๆ ซึ่งโดยทั่วไปผมก็จะตั้งเป็นแบบนี้แหละ แล้วยังสามารถกำหนดสีให้กับตัวการแสดงผลนี้ได้ โดยการแสดงผลจะมีส่วน visible กับ hidden visible ก็คือส่วนที่มองเห็นหรือขั้นแรกจนถึง break line ขณะที่ hidden ก็คือด้านหลังเส้น break line จนถึงขั้นบันไดขั้นสุดท้ายนะ ก็มาดูที่การแสดงผลด้าน visible ก่อน contour line pen ก็คือสีเส้นขอบ สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีส้มเบอร์ 23 ตรง preview เราก็จะเห็นว่าสีเส้นขอบของขั้นบันไดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนะ ขณะที่ going line pen เนี่ยก็คือการกำหนดสีของขั้นบันได สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีส้มเบอร์ 23 เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ preview มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ และตรงพวกนี้ก็คือการเลือกว่าเราอยากให้ line type โชว์เป็นลักษณะไหน ซึ่งโดยทั่วไปก็เลือกเป็นเส้นทึบแหละ คราวนี้เรามาดูการตั้งค่าตรงส่วนของ hidden หรือตรงส่วนที่อยู่ด้านหลัง break line บ้างนะ Contour line pen ก็คือสีเส้นขอบมันปัจจุบันคือสีม่วงเบอร์ 91 สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีเทาเบอร์ 22 เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเบอร์ 22 แล้ว Going Line Pen ก็เช่นเดียวกัน ผมก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเบอร์ 22 นี่ครับ ก็จะแสดงผลออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ตรงส่วน Fill Type ก็คือกำหนดว่าบันไดของเราเนี้ยด้านหลังจะให้โชว์ line hatch เป็นรูปแบบไหน ซึ่งโปรแกรมจะเลือกให้เรามาเป็น background ก็โอเคแล้วนะ แล้วเราก็เลือกสี background นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโปรแกรมมันตั้งมาให้โอเคแล้วเช่นเดียวกัน แต่ผมจะลองเปลี่ยนสีเพื่อให้เห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงนะ สมมุติผมเลือกเป็นสีเหลืองเบอร์ 97 เนี่ยมันก็จะโชว์เป็นสีเหลืองเบอร์ 97 นะ รวมทั้งตรงจุดนี้เช่นเดียวกัน มันจะเป็นการตั้งค่าการแสดงผลว่าเราจะให้เป็นสีอะไร ผมเลือกเป็นสีชมพูเบอร์ 95 ดูนะ ผมลองกดโอเคให้เห็นผลลัพธ์ก่อนละกัน นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ซึ่งโดยทั่วๆไปเราก็จะเลือกเป็นสีที่เป็นแบบโปร่งใสเนาะ ตรงนี้เราก็แก้ให้เป็นโปร่งใส ตัวโปร่งใสก็จะมีอยู่ 2 ตัว ซึ่งโดยทั่วไป ผมก็จะเลือกเป็นโปร่งใสที่เป็นรูปหน้าจอคอมนะ แล้วเราก็แก้ตัวล่างเช่นเดียวกัน เลือกโปร่งใสที่เป็นลักษณะหน้าจอคอม กดโอเค นี่ครับ การแสดงผลก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงเส้น break line เนี่ยก็จะเป็นสีส้ม และหลัง break line จนถึงบันไดขั้นสุดท้าย ก็จะเป็นสีเทา ถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าเส้น break line ก็คือหัวข้อ break mark นะ จะมีรูปแบบให้เลือก break line อยู่หลายรูปแบบด้วยกัน โดยคลิกที่ตรงนี้นะ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกว่าเราอยากได้ break line ลักษณะไหน ซึ่งโดยทั่วไปผมก็จะเลือกตัวที่ 2 หรือ 4 นะครับ เราก็จะมาดูกันทีละตัวนะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวที่ 3 ออกมาเป็นลักษณะนี้ และตัวที่ 4 ก็จะคล้ายๆกับตัวที่ 2 นะ โดยทั่วไปผมก็จะเลือกตัวที่ 2 แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าว่าไอ้เส้น break line ของเราเนี่ยจะให้มันแสดงผลเป็นสีอะไรยังไงนะ visible ก็คือตรงช่วงที่มองเห็นนะ ส่วน hidden ก็คือส่วนที่มองไม่เห็น ผมยกตัวอย่างนะ ผมเปลี่ยนเป็นสีส้มเบอร์ 23 เส้น break line ในส่วนที่มองเห็นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเบอร์ 23 ขณะเดียวกันตรงส่วน hidden ผมเปลี่ยนเป็นสีส้มเบอร์ 23 เช่นเดียวกัน แล้วดู preview นะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเช่นเดียวกัน และเรายังสามารถเปลี่ยน line type ได้อีกด้วย ว่าจะให้เป็น line type ลักษณะไหน ผมลองเปลี่ยนเป็นเส้นทึบดูนะ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นทึบ ตรงนี้ก็จะกำหนดว่าให้เส้น break line เนี้ยมันห่างกันเท่าไหร่นะ เช่นสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น 0.8 ดู preview นะ เนี่ยขนาดลักษณะอะไรต่างๆ มันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงให้กับเรานะ โดยทั่วไปโปรแกรมตั้งค่าที่ 0.4 ซึ่งผมก็มองว่ามันพอดีพอดีแล้วแหละ เรามาลองดูผลลัพธ์ที่ได้จากการตั้งค่าก่อนก็แล้วกัน นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้จากการตั้งค่า ตรงเส้น break line เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราเลือกนะ ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่ามันชิดกันเกินไปอะไรเงี้ย เราก็มาปรับค่ากันได้อีกนะ การตั้งค่า break line อะไรต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะ ช่องแรกนี่ก็คือกำหนดว่าไอ้เส้น break line ทั้ง 2 เส้นเนี่ยให้ห่างกันเท่าไหร่ ปัจจุบันอยู่ที่ 0.1 เมตร หรือ 10 เซน ถ้ารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปเนี่ยเราก็ลองตั้งค่าใหม่ ยกตัวอย่างเช่น 0.15 หรือ 15 เซนนะ ดู preview มันก็จะมีการขยับอะไรเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ขณะที่ช่องที่ 2 เนี้ยมันจะเป็นการกำหนดว่าไอ้เส้นตรงนี้เราจะให้เอียงเป็นลักษณะไหน ผมก็จะสาธิตตัวอย่างให้ดูแล้วกัน มันก็ตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0 เป็นต้นไปเลยนะ เช่นผมกำหนดเป็น 0 นะ แล้วสังเกต preview มันก็จะเป็นแบนราบลักษณะนี้ 1 ดูล่ะ มันก็จะมีความเอียงขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วลอง 2 ดูนะ มันก็จะเอียงมากยิ่งขึ้น ความหมายของมันก็คือ ถ้าสมมุติเราตั้งค่าเป็น 1 มันจะเอียงจากจุดศูนย์กลางมาทางฝั่งซ้ายเป็นจำนวน 1 ขั้น และก็เช่นเดียวกัน มันจะเอียงมาทางฝั่งขวาจำนวน 1 ขั้น ฉะนั้นถ้าเราตั้งค่าเป็น 3 ความหมายมันก็คือจากจุดศูนย์กลางมาทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเอียงมา 3 ขั้น และจากศูนย์กลางมาทางฝั่งขวามือ ก็จะเอียง 3 ขั้น ความหมายมันก็คือแบบนี้นะ ซึ่ง 1 ผมว่ามันโอเคแล้ว ส่วนตรงนี้นั้นก็คือจะกำหนดว่าให้มันล้ำออกมาด้านนอกหรือเปล่า เช่นผมกำหนดทั้ง 2 ช่องเนี้ยเป็น 0.2 เลยนะ เห็นใช่ไหม ผมกำหนดทั้ง 2 ช่องนี้เป็น 0.2 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเส้น break line ของเรา มันจะล้ำออกมาด้านนอกเป็นระยะ 0.2 นะ ซึ่งโดยทั่วๆไปเราก็จะไม่ให้มันล้ำเนาะ ก็คือค่า0ส่วน break mark position เนี่ยคือเป็นการกำหนดว่าเส้น break line เนี้ยของเราจะให้ตัดที่ระดับความสูงเท่าไหร่ณที่นี้มันกำหนดให้ตาม floor plan cut plane ที่ 1.1 เมตร ถามว่าถ้าเราจะเปลี่ยน floor plan cut plane เนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหม และที่ตรงไหน ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย floor plan cut plane เนี่ยจะอยู่ที่หัวข้อ document แล้วมาที่ floor plan cut plane นะเราก็กำหนดตัวเลขที่ตรงนี้แหละ สมมุติเป็น 1.5 นะ กดโอเค เราก็จะเห็นว่าเส้น break line ของเรา มันก็จะขยับสูงขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นก็คือมันจะเริ่มตัดที่ระดับ 1.5 เมตร และถ้ามาดูข้างในอีก เราก็จะเห็นว่า floor plan cut plane ของเรา มันก็เปลี่ยนตัวเลขเช่นเดียวกันเป็นที่ 1.5 เมตร ทีนี้สมมุติผมเปลี่ยน floor plan cut plane เป็น 1.1 เมตร เหมือนเดิมแหละ มันก็จะมาตัดที่ระดับ 1.1 เมตรนะครับ แล้วสมมุติผมอยากให้แนวตัดของผมเนี่ยมันสูงขึ้นหรือต่ำลง ผมจะทำยังไง วิธีการก็คือเรามากดติ๊กถูกตรงนี้นะ แล้วเลือกเป็น Custom Height แทน เราก็กำหนดเป็นตัวเลขได้เลยนะ จะให้แนวตัดของบันไดเนี้ยเริ่มที่ระดับความสูงเท่าไหร่ เช่นเริ่มที่ 0.8 เราลองดู Preview ก็จะเห็นว่ามันต่ำลงแล้วนะ ลองกดโอเคดูผลลัพธ์แล้วกัน จะได้เห็นภาพ ณ ปัจจุบันนี้มันอยู่ที่ขั้นที่ 8 กับ 6 นะ แนวเส้น break line ก็จะต่ำลงมาที่ขั้นที่ 4 กับขั้นที่ 6 แล้วสมมุติแนวตัดผมเปลี่ยนเป็น 1.5 เมตร เส้น break line ของเราก็จะขยับสูงขึ้นตรงจุดจุดนี้ก็คือแนวตัด 1.5 เมตรนะ ซึ่งเราก็กำหนดเอานะว่าเราจะให้แนวตัดของเราเนี่ยอยู่สูงระดับที่เท่าไหร่กำหนดตัวเลขเอาได้เลย หรือจะให้ตาม floor plan cut plane เนี่ยก็เลือกเป็นตัวเลือกแรกได้เลย อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของ break line นะ ถัดมาก็คือการตั้งค่า walking line คือหัวข้อที่ 3 ถัดจาก break line นะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน คืออันที่ 1 กับอันที่ 2 แบบนี้ เริ่มต้นโปรแกรมจะตั้งให้เป็นรูปแบบที่ 2 ซึ่งผมแนะนำว่าให้ใช้รูปแบบที่ 1 นะ เพราะเราจะสามารถกำหนดให้ว่าจะโชว์ในส่วนที่มองเห็น หรือส่วนมองไม่เห็นได้ด้วย โดยเลือกติ๊กถูกที่ตรงนี้นะ visible part ก็คือตรงส่วนที่มองเห็น คือขั้นที่ 1 จนถึง break line เนี่ย เราจะโชว์หรือไม่ ขณะที่ hidden ก็คือส่วนที่มองไม่เห็น ก็คือตรงที่อยู่ส่วนหลัง break line จนถึงขั้นบันไดขั้นสุดท้ายเนี่ย เราต้องการโชว์หรือไม่ ซึ่งโดยทั่วไปผมจะกำหนดให้โชว์ลูกศรแนวการขึ้น เฉพาะส่วนที่เรามองเห็นนะ ฉะนั้นตรงส่วน hidden part เนี่ยเราก็เอาติ๊กถูกออกได้เลย ดูตรง preview มันก็จะไม่โชว์แล้ว แล้วเราก็กำหนดสีกับชนิดเส้นของลูกศรตามที่เราต้องการ เช่นผมต้องการให้โชว์เป็นสีแดง ผมก็เลือกเป็นสีแดงเบอร์ 58 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว line type ผมก็เลือกเป็นเส้นทึบแค่นี้แหละ กดโอเคดูผลลัพธ์นะ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นไปตามที่เราตั้งค่านะ โชว์แต่เฉพาะส่วนที่เรามองเห็นและเส้น walking line เป็นสีแดงตามที่เราได้ตั้งค่า ส่วนการตั้งค่า numbering หรือการตั้งค่าการนับจำนวนของขั้นบันได เราจะให้อ้างอิงจาก riser หรือ tread ซึ่งทั่วไปผมจะให้อ้างอิงจาก tread หรือลูกนอน แล้วก็กำหนดชนิดตัวหนังสือกับสีของตัวหนังสือที่ช่องด้านล่างนะ เช่นผมตั้งเป็นตัวหนังสือสีเหลืองเบอร์ 97 ลองกดโอเคเพื่อดูผลลัพธ์ที่ได้จากการตั้งค่านะครับ สังเกตตอนนี้มันมี 18 ขั้น ตอนนี้มันก็จะบอกว่าขั้นบันไดของเรามีทั้งหมด 17 ขั้นแล้ว คือมันอ้างอิงจากขั้นบันไดที่เป็นลูกนอนนะ ถัดมาก็คือตั้งค่าการบอก up down ขึ้นหรือลงนั่นเอง เราก็จะสามารถกำหนดโดยแทนที่ด้วย text 1 กับ text 2 โดยมันจะกำหนดว่าไอ้ text 1 เนี่ยเราจะให้อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ เช่นเรากำหนด text 1 ที่ bottom of stair หรือบันไดขั้นที่ 1 ขณะที่ text 2 เรากำหนดที่ top of stair เป็นต้น แล้วเราก็มากำหนดอีกครั้งว่า text 1 เราจะให้เขียนว่าอะไร โดย text 1 เนี่ยเรากำหนดไว้ที่ตำแหน่งขั้นบันไดขั้นล่าง ฉะนั้นมันก็ต้องเป็น up เราก็พิมพ์ไป up ขณะที่ text 2 เรากำหนดไว้ที่ top of stair หรือขั้นบันไดขั้นสุดท้าย เราก็ต้องพิมพ์ไปว่า down นะ ส่วนขนาดตัวหนังสือกับฟอนต์เนี่ยก็ลองตั้งค่าดูนะครับ เช่นผมกำหนดขนาดตัวหนังสือที่ 1.5 มิลลิเมตร แล้วเป็นตัวหนังสือสีเขียวเบอร์ 24 เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือขนาด 1.5 มิลลิเมตรและเป็นสีเขียวเบอร์ 24 ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าตัวหนังสือมันอยู่สูงเกินไปอะไรเงี้ย เราก็ปรับตำแหน่งได้นะ การตั้งค่าตำแหน่งตัวหนังสือเนี่ยเราก็จะตั้งค่าตรงนี้นะครับ text 1 กับ text 2 offset ตรงเนี้ย text 1 เนี่ยก็คือตัวหนังสือที่เราแทนด้วยคำว่า up ที่เราพิมพ์ไว้นะ สังเกตตรงนี้นะครับ text 1 คือคำว่า up text 2 เราแทนด้วยคำว่า down สังเกตตรงนี้นะ text 2 คือ down ผมจะลองเซตค่าให้ดูนะ text 1 offset y เนี่ยสมมติผมตั้งค่าเป็นลบ 0.15 ขณะที่ text 2 offset y เนี่ยผมตั้งค่าเป็น 0.15 แล้วเดี๋ยวผมกดโอเค สังเกตผลลัพธ์ในแปลนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือตอนแรกที่มันทับกับตัวลูกศรตรงนี้มันก็จะขยับออกมาลงมาด้านล่างนะ text 1เนี่ยผมตั้งค่าเป็นติดลบ มันก็เลยขยับลงมาด้านล่างนะ ขณะที่ text 2เนี่ยผมตั้งค่าเป็นบวก มันก็เลยขยับขึ้นไปด้านบนนะ สุดท้ายก็คือตั้งค่าในหัวข้อ description นะครับ มันคือตรงส่วนไหน คือถ้าดูใน preview หรือดูในแปลนตรงนี้ก็ได้ มันคือจะเป็นการตั้งค่าว่า 17G คูณ 0.3 หรือ 18 riser คูณ 0.167 ตรงนี้แหละครับ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งค่าให้โชว์อะไรยังไงนะ ซึ่งโดยทั่วไปผมขอบอกว่าผมปล่อยเลยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการตั้งค่านะครับ ทีนี้เรายังสามารถกำหนดได้อีกว่าเราต้องการให้โชว์อะไรและไม่ต้องการให้โชว์อะไร ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของตัวเลขขั้นบันไดกับตรง description เนี่ย ผมไม่ต้องการโชว์เนี่ย ผมก็สามารถปรับได้อีกนะ โดยการปรับเนี่ยเราก็มาที่หัวข้อใหญ่ floor plan display แล้วสังเกตตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีติ๊กถูกที่ model view option เนี่ย เราก็เอาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะ แล้วกำหนดว่าเราจะให้โชว์อะไรไม่ให้โชว์อะไร ผมไม่ให้โชว์ตัวเลขกับ description ผมก็เอาติ๊กถูกทั้ง 2 จุดนี้ออกนะครับ แล้วก็กดโอเค จะสังเกตว่าตอนนี้บันไดที่เราได้ตั้งค่าไปเนี่ย มันก็จะไม่โชว์ตัวเลขกับตัว description อธิบายว่าบันไดนี้มีลูกนอนเท่าไหร่ ลูกตั้งเท่าไหร่เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าผมกำหนดให้โชว์ตาม Model View Option ผมก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วผมสามารถมากำหนดการแสดงผลตามที่ผมต้องการได้ โดยมาที่ Model View Option เอาเมาส์มาคลิก Model View Option ที่ด้านล่างนะ แล้วเราก็เลือกว่า Model View Option ที่เราจะใช้นี้เป็นตัวไหน เช่นผมจะใช้ Model View Option ที่ชื่อ 03 Building Plan ตรงนี้ ผมก็มาตั้งค่าที่หัวข้อ Stair Option ตรงนี้นะ แล้วผมก็ติ๊กถูกเลือกอะไรนะ ว่าจะให้โชว์อะไร ไม่ให้โชว์อะไร เช่นผมไม่ต้องการให้โชว์ตัวเลขขั้นบันไดกับ description เนี่ย ผมก็ติ๊ก 2 ตัวนี้ออก แล้วก็กดโอเค ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือบันไดที่ผมได้สร้างขึ้นนี้ จะไม่โชว์ตัวเลขขั้นบันไดกับ description อธิบายบันไดตัวนี้แล้ว ก็แล้วแต่ว่าจะใช้วิธีไหนนะครับ ตามสะดวกได้เลย ก็จบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการสร้างบันไดไม่ว่าเป็นบันไดทางเดียว บันไดตัว L บันไดพับผ้า ก็ล้วนใช้การตั้งค่าการแสดงผลในแปลนและอื่นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เรียนกันมาแบบเดียวกันนี้แหละครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะ ทีนี้เนี่ยก็ยังมีบันไดอีกหลายรูปแบบที่ผมยังไม่ได้แนะนำวิธีการในการสร้าง ผมก็จะไกด์แนวทางให้คร่าวๆก็แล้วกัน สมมุติว่าผม Copy บันไดเพิ่มขึ้นมาอีก 3 อัน แล้วทีนี้ผมอยากเปลี่ยนรูปแบบบันไดดูล่ะ ก็ลองทำแบบนี้ดูนะ ผมคลิกที่บันไดเอาเมาส์มาวางที่แถวๆนี้นะ จะเห็นลูกศรชี้ลงข้างล่างเนี้ยให้คลิกเลยนะ มันก็จะมีบันไดรูปแบบต่างๆ ที่โปรแกรมได้เซฟไว้ให้เราแล้วนะ ผมลองดับเบิลคลิกบันไดรูปแบบที่ 1 ที่โปรแกรมเซฟมาให้นะ ก็จะเป็นบันไดลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราอยากสร้างบันไดในรูปแบบลักษณะนี้เราจะตั้งค่ายังไง ก็ลองเลือกบันไดแล้วกด Ctrl T เข้าไปดูการตั้งค่า การตั้งค่าเนี่ยเราก็ดูในหัวข้อ Structure กับ Finishing เท่านั้นนะครับ ว่าโปรแกรมเขาตั้งค่ายังไง ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Structure เขาก็เลือกเป็นรูปแบบที่ 2 คือมีคานตรงกลาง อย่างนี้นะ ทั้งในส่วนของขั้นบันไดและในส่วนของชานพัก และส่วน Finishing นั้นตั้งค่าให้มี Finishing เฉพาะลูกนอนเท่านั้น และในส่วนรายละเอียดเราก็ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะ ว่าโปรแกรมเขาตั้งค่าอะไรยังไงเนาะคราวนี้มาลองดูรูปแบบบันไดรูปแบบถัดมาดูบ้าง ก็คลิกลูกศรชี้ลงตรงนี้อีกแหละ แล้วลองรูปแบบนี้ดูบ้างนะ Cantilever Stair ลองดับเบิลคลิกดู นี่ครับ เราก็จะได้บันไดรูปแบบที่ยืดออกมาจากผนังในลักษณะนี้นะ ถ้าเราต้องการรู้ว่าโปรแกรมเขาตั้งค่ายังไง ก็ลองกด Ctrl T เข้าไปดูการตั้งค่าด้านใน ก็เช่นเดิมเราก็จะดูแค่ในส่วนของ Structure กับ Finishing แค่นั้นแหละ ว่าเขาตั้งค่าอะไรยังไง รวมทั้งในรายละเอียดของ Structure กับรายละเอียดของ Finishing เช่นเดียวกัน สุดท้ายเราลองมาดูตัวอย่างบันไดรูปแบบสุดท้ายกัน จริงๆยังมีอีกเยอะนะ แต่ผมก็แนะนำว่าให้ลองไปกดดูเอาเองก็แล้วกัน ก็คือ Metal Stair จะมีแม่บันไดอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างนะ นี่ครับ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เราก็กดเข้าไปดูการตั้งค่าด้านในให้กับมัน ก็ดูว่าในส่วนของ Structure ในส่วนของ Finishing โปรแกรมเขาตั้งค่าอะไรยังไงนะ แล้วก็กดเข้าไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าเขาตั้งค่ารายละเอียดของบันไดตัวนี้เป็นยังไงกัน ก็ลองศึกษาด้วยตัวเองดูนะครับ ก็สำหรับการสร้างบันไดแบบเบื้องต้น ผมก็แนะนำแนวทางไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับในรายละเอียดอื่นๆเนี้ยก็ลองไปย้อนดูได้นะครับ หลักการมันเหมือนกันหมดแหละครับ